ไอ้สาน่ะมันเป็นผีโพง นี่เองไม่รู้เหรอ
พูดบ้าบ้า เอ็งเอาที่ไหนมาพูด
จริงๆนะ ข้าน่ะเห็นมากับตา
ข้าก็ไม่ได้อยากปรักปรำลูกบ้านหรอกนะ เลยพากันมาพิสูจน์นี่ไง
พิสูจน์อะไรผู้ใหญ่
พอข้ายกไฟส่อง ข้าก็เห็นผีโพงไอ้สา มันกำลังขโมยกินปลาข้ากับตา
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ตกดึกคืนนั้น พ่ออุ้ยก็นอนข้างๆหนานสา เพราะกลัวว่าหนานสาจะจับไข้หนักกว่าเดิม ตอนนี้ หนานสานอนไม่ได้สติอยู่เหมือนเดิม ก่อนนอนพ่ออุ้ยนำมีดมาวางไว้ใต้หมอนไว้ป้องกันตัว หากเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไว้ หนานสากลายเป็นผีโพงขึ้นมา แกจะใช้มีดหมอสะกดผีไว้ ไม่ให้ออกไปสร้างความเดือดร้อน พ่ออุ้ยนอนเฝ้าจนดึกก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนแกหลับไป รู้สึกตัวอีกที แกก็ได้ยินเสียงหนักๆของเท้าคน เดินเหยียบบันไดไม้ขึ้นเรือนมา แม้ตาแกจะหลับตา แต่แกจับด้ามมีดหมอไว้แน่น ฟังจังหวะเท้าที่เข้ามาใกล้ช้าๆ พอได้จังหวะ แกก็ค่อยๆลืมตาขึ้น แสงจันทร์ที่ส่องเข้ามา ทำให้แกมองเห็นเงาดำสนิทกำลังเดินผ่านแกไปหาหนานสา มันมีแสงเรืองๆเหมือนเปลวเทียนบนหน้า ลูกตาสีขาวสะท้อนแสงเหมือนแมวป่า กำลังก้มหน้าเข้าไปใกล้ๆหนานสาช้าๆ
หยุดนะมึง บัวตอง บัวตอง ตื่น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 บัวตอง ตื่นเร็วๆ
พ่ออุ้ยตะโกนเรียกบัวตองที่นอนอยู่ไม่ห่างกันนัก แต่บัวตองก็ไม่ตื่น ก็เลยเอาย่ามและเก็บมีดหมอก่อนจะวิ่งลงบ้าน แกรีบคว้าตะเกียงที่จุดไว้วิ่งตามไปทันที หากตาแกเห็นแสงไฟแวบๆลอยออกไปทางหลังบ้าน แสงนั้นก็ค่อยๆลอยออกไป แกเลยเร่งฝีเท้าตามไป ประจวบกับมีชาวบ้านกลุ่มใหญ่เดินผ่านมา
เฮ้ยหนานแก้ว เสียงเมื่อกี้ผีโพงไอ้สาใช่ไหมวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่โว้ย นั่นมัน ผีโพงตัวอื่น มาจากไหนก็ไม่รู้
งั้นรีบตามไปเถอะ พวกเรา ไป
พ่ออุ้ยและชาวบ้านพากันตามผีโพงตัวนั้นไป แสงสว่างนั้นค่อยๆอ่อนลง ทุกคนจึงเร่งฝีเท้าเพื่อวิ่งให้ทันผีโพงตัวนั้น แต่สักพักแสงนั้นก็วับหายไปในป่าช้าหลังวัด
มันหายไปไหนแล้ว
นั่นสิ ตามมาแวบๆ เฮ้ย หายไปไหนเร็วจังวะ
ทุกคนช่วยกันมองหาแสงผีโพงที่คาดว่าน่าจะหลบซ่อนอยู่ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังหาไม่เจอ
หรือว่าผีไอสามันจะหนีกลับบ้านไปแล้ววะเนี่ย
อุบะไอ้นี่ ก็กูบอกไปแล้วไงว่าไม่ใช่ไอ้สา ไอ้สาไม่ได้เป็นผี มันนอนป่วยอยู่ที่บ้านเนี่ย กูนอนเฝ้ามันละ กูดูอยู่กับตา มึงไปดูได้เลย
เอ้า ก็ถ้าไอสาไม่เป็นผีโพงแล้วใครวะที่มันเป็นอ่ะ
เฮ้ย พี่แก้ว หรือว่าจะเป็นคนนั้น
กูก็คิดอย่างนั้น นอกจากหลวงพ่อในวัด กับไอ้สาที่นอนป่วย ผู้ชายในหมู่บ้าน ก็อยู่นี่หมดละ เว้นแต่
พ่ออุ้ยและชาวบ้าน เดินทางไปหาผู้ต้องสงสัยทันที พอไปถึงก็เห็นผู้ใหญ่เดินไปเดินมาหน้าบ้านหลังหนึ่ง ทุกคนจึงเดินเข้าไปหา
อ้าวผู้ใหญ่ทำอะไรอยู่เหรอ
เอาพวกเองจับผีโพงกันได้แล้วหรือ
จับไม่ได้เลยผู้ใหญ่ มันหนีได้ เร็วมากด้วย
อ้าว ผู้ใหญ่ว่าจะไปนิมนต์หลวงพ่อมาไล่ผีไม่ใช่เหรอ
นี่ก็ดึกมากแล้ว ข้าไม่อยากรบกวนพระ เอาละเอาละพรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันต่อ พวกเองแยกย้ายกันได้แล้ว
แล้วผู้ใหญ่ทำอะไรอยู่หรือ
ข้าแค่มาตรวจดูลูกบ้านนะข้าก็กลัวผีโพงมารบกวนลูกบ้านข้าเหมือนกันนั่นแหละ พวกเองก็กลับไปกันเถอะ ข้าเองก็จะกลับแล้ว
แล้วผู้ใหญ่ก็รีบเดินออกไป
ผู้ใหญ่ จะไปไหนเหรอ
เอาข้าก็กลับบ้านข้าสิวะ
ก็นี่บ้านผู้ใหญ่ไม่ใช่เหรอ ผู้ใหญ่มีบ้านที่ไหนอีกแล้ว ฮะ
คำพูดนั้นทำให้ผู้ใหญ่บ้านหน้าถอดสีทันที ชาวบ้านทุกคนมองมาที่ผู้ใหญ่ตาไม่กระพริบ ไม่ทันได้ทำอะไร พ่ออุ้ยเดินไปยกบันไดบ้านของผู้ใหญ่ แล้วกลับด้านบันไดทันที
โบราณบอกไว้ว่า ผีโพงจะจำบ้านตัวเองไม่ได้ ถ้ากลับด้านบันได วันนี้เห็นท่าจะจริงซะแล้วสิ หยุดนะไอ้ผู้ใหญ่ มีดเนี่ย เสกจากเหล็กฟ้าผ่านะ
ทุกคนก็ต่างชักมีดและอาวุธมาพร้อม ผีโพงผู้ใหญ่ได้แต่คำรามใส่ ก่อนจะวิ่งหายไป
เฮ้ย ตามไป
ชาวบ้านทุกคนต่างแยกกันไปตามหาผีโพงผู้ใหญ่ จนฟ้าใกล้สาง ทุกคนจึงหยุดการตามล่า ในเวลาสายของวันนั้น ทั้งหมู่บ้านมารวมกันอยู่ที่ลานประชุม และจัดพิธีกรรมให้หลวงพ่อสวดมนต์ป้องกัน และล้อมด้ายสายสิญจน์ไว้ทั่วหมู่บ้าน เป็นรั้วป้องกันผีโพงที่อาจจะกลับเข้ามาในหมู่บ้าน
วันนี้ใครจะไปตักน้ำ ให้เอากระบุงตักของแม่เฒ่าไปด้วยนะ แล้วกำชับให้แม่ม่ายแม่อุ๊ยซ่อนคานหามน้ำเอาไว้ดีๆล่ะ เดี๋ยวผีโพงมันจะมาลักเอา
ใช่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  แล้ว3 วันนี้ ถ้าใครไปเอาใบตองมาห่อกับข้าว ให้เอามาแต่ใบ อย่าหักก้านมันด้วยนะ เดี๋ยวผีโพงเนี่ย มันจะมาลักไป ถ้ามันได้คานหาม กับก้านกล้วยไปนะก็ มันโยนข้ามหลังคาบ้านไหน บ้านนั้นน่ะชิบหายหมดแน่ๆ
เมื่อเสร็จพิธีพ่ออุ๊ยกับชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ไปดูอาการหนานสาที่ตอนนี้รู้สึกตัวแล้ว
เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นแล้วหรือยัง ไอ้แก้ว ข้ารู้แล้ว ว่าใครเป็นผี เขารู้กันทั้งหมู่บ้านแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเป็นผีโพง เฮ้ย รู้ได้ยังไงวะ ตอนเองหลับน่ะ ข้ากำลังปลุกเสกยาให้เอง ข้าได้ยินเสียงเองเพ้อว่า ผีโพงผู้ใหญ่ เป็นผีโพงอะไรเนี่ยแหละ ข้าเองก็ยังไม่ปักใจเชื่อ จนเห็นชาวบ้านมันพากันมาดูเองเนี่ยแหละ ว่ามันเจอเองเป็นผีโพง ข้านึกสงสัยเลยให้ไอ้มิ่ง แอบไปที่บ้านของผู้ใหญ่ในตอนเย็นๆน่ะ พอผู้ใหญ่ออกจากบ้านมา ก็ให้ไอ้มิ่งเนี่ยไปแอบกลับด้านบันไดไว้ ข้านึกสังหรณ์ใจแล้วไม่ผิดจริงๆเอ็งนี่เก่งนะ สมก็เป็นศิษย์ครูบาเวียงมากๆเลย ข้าเก่งกว่านั้นอีกนะโว้ย นี่ เข้าไปเจอต้นมันอยู่หลังบ้านเองเนี่ย มันคือว่านผีโพง เองไปเอามาจากไหน ก็คืนที่ข้าได้เงินมาจากไอ้ผีโพงนั่นแหละ มันให้ข้ามาด้วย มันบอกว่า ถ้าปลูกภายในคืนนี้ ตื่นมาจะกลายเป็นหัวทองคำ ไอ้สาเอ้ยไอ้สา ความโลภมาทำให้คนชิบหายมานักต่อนักแล้วนะ ต่อแต่เนี้ย เอ็งจำไว้ให้ดีเลย จำไปจนวันตาย ว่านผีโพงเนี่ย มันจะแปลงเป็นคนที่เป็นเจ้าของเรือนออกไปหากิน แปลว่าไอ้ผู้ใหญ่มันจะใส่ร้ายข้านะสิ มันไม่ได้แค่จะใส่ร้าย มันจะฆ่าเองด้วย เองรู้ว่ามันเป็นผีโพงอ่ะ มันเลยใช้ว่านเนี่ยสะกดเองไว้ ให้ผีโพงในว่านเนี่ยกินขวัญกินวิญญาณของเองด้วย ต่อจากนี้จำไว้นะจำไว้เป็นบทเรียน อย่าได้ลืมเด็ดขาดเลย เออ ข้าจำได้อยู่แล้วแหละ ข้าเข็ดแล้วโว้ย
เวลาผ่านไป2 วัน มีคนไปพบร่างผู้ใหญ่นอนตายอยู่ข้างเจดีย์เก็บกระดูกของพ่อแก ที่เคยเป็นหมอผีมาก่อน สภาพศพเน่าบวม พุพองน่ากลัวมาก ชาวบ้านต่างช่วยกันจัดพิธีศพให้แก จากนั้นมา ก็ไม่มีใครพบเห็นผีโพงออกอาละวาดอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ และติดตามช่อง Dark Story ของเรา ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ